ตอนผมก่อนจะจบหมอเนี่ยผมจบหมอจุฬาเนี่ยผมจบปีสองห้าสี่สี่ห้าสี่หกเนี่ย
อืม
ก่อนจะจบเนี่ยเราต้องมีการสอบใบประกอบโรคศิลปะ ชื่อนี้บอกชัดเจนอยู่แล้วครับว่าการประกอบโรคศิลปะมันมายังไงเราเรียนสายวิทย์ทำไมมีคำว่าศิลปะอยู่ในใบประกอบโรคด้วย
อืม
จริงๆแล้วการการวินิจฉัยโรคนะครับเป็นศาสตร์และศิลป์เป็นวิทยาศาสตร์คู่กับศิลปะนั่นหมายนั่นหมายความว่า
อืม อืม
หมายความว่าเราวินิจฉัยโรคเนี่ยเราไม่ใช้วิทยาศาสตร์อย่างเดียวครับทำไมคนป่วยเหมือนเราคนเดียวกันพี่แขกไปหาหมอคนเดียวกันอาการเดียวกันเลยแต่ทำไมครั้งนี้หมอให้ยาเพิ่มมาหนึ่งตัวทำไมครั้งนี้หมอลดยาลงหนึ่งตัวหรือทำไมบางครั้งอาการเดียวกันหมอไม่ให้ยาเลย
อืม อือๆ อืม
นั่นคือศิลปะที่มันอยู่เหนือหลักวิชาการ
อ๋อ
ทำไมหมอคนนี้หมอคนนี้แค่พูดแค่จับตัวคนไข้คนไข้หายดีไปครึ่งหนึ่งแล้วกับอีกคนนึงรักษาโคตรดีแต่ไปแล้วอึดอัดกลับมา
อืม
toxic เป็นซึมเศร้าก็มีเพราะฉะนั้น
เออ ๆ
ย้อนกลับไปก่อนครับว่าหมอแต่ละคนจะวินิจฉัยเนี่ยเราต้องให้สิทธิ์ของหมอคนนั้นเขาจะมีศิลปะมีศาสตร์และศิลป์ของแต่ละคน
อา
อืม
และก็ณเวลานั้นเนี่ยคุณหมอคนที่ดูคนแรกเนี่ยที่เรียกว่า first opinion เนี่ยมีความสำคัญพอสมควรเพราะว่าเขาจะเห็น condition ของคนไข้ตอนนั้นซึ่งเขาไม่ได้ผิดนะครับเขาจะวินิจฉัยไปซ้ายไปขวาตรงนั้นถ้ามีหลักการยืนยันเนี่ยเขาไม่ผิดเขาจะวินิจฉัยว่าควรทำอะไรไม่ควรทำเนี่ยก็ต้องให้เกียรติหมอคนที่ดูเป็น
อืม เออ
first impression เป็น first opinion แล้ว second second opinion เนี่ยก็จะเป็นการรักษาถ้าเราไม่มั่นใจผู้บริโภคไม่มั่นใจก็จะเป็น
อืม
second opinion ต่อ แต่ถ้าตกลงปรงใจกันมมั่นใจการรักษาแล้วเห็นผลไม่เหนือกว่าหลักวิชาการและเอาศิลปะเข้ามาจับการรักษาเนี่ยเขาเรียกว่า
อือ ๆ ๆ อืม
compliance compliance ของคนไข้เนี่ยเรารักษากับหมอคนนี้เราสบายใจมากหมอฉีดยาไม่เจ็บเลยหมอฉีดคนนี้อุ้ยอ่าอีกคนนึงฉีดเหมือนกันแต่สะดุ้งทุกครั้งที่ฉีดหมอไม่มีศิลปะในการฉีดยาหมอไม่มีศิลปะในการดูแลเนี่ยคนไข้ก็ไม่ขึ้นคนไข้ก็ไม่ไม่อยากรักษามันมันไปแล้วมัน
อืม
toxic
อา
นั่นคือการการประกอบโรคศิลปะง่ายๆเลยครับครับผม
ครับ ครับ